ฮัลโหลหาอะไรกันล่ะลูก มันมีหนูสบฮะ หาอะไร ไม่มีหรอกยายไล่มันหนีไปหมดแล้ว หืม อืมมันมีจริงเหรอ มีจริงเหรอแว่น อืมไม่ดิกเอาละ โอ้ก็ว่าเห็นตัวมันอยู่นะเมื่อกี้เนี่ย มันเป็นตัวหน้าแว่นๆอ่ะมันคล้ายๆกับพี่แว่นเลยล่ะ <laughs> แม่เขย่าให้มันหน่อย อืมแล้วเราจะเอามันยังไงล่ะพี่แว่นมันมีฝาปิดด้วยนะ
แว่นมันอยู่ในเหนียค่ะก็ให้แม่เฝ้า เฮ็ดออกมาเลยเดี๋ยวมันก็แล่นออกมาแว่นจัดการให้เลยแว่น แว่นเก่งที่สุดเลยนะจะบอกให้โอ้
โหมันอยู่ในนี้เหรอครับโอ้โอ้ไม่เห็นมีอะไรเลยสักตัวเดียวเลยล่ะโอ้ หายข้องใจยัง มีไหมคราวนี้
มันเห็นเห็นแล่นมานี่อยู่นะไม่ไม่เห็นไหมโอ้ไปใช่ว่าโอ้โอ้โอ้
โอ้มันตัวอะไรเหรอโอ้ไม่เห็นมีอะไรสักอย่างเลยอ่ะพี่แว่นโกหกเพื่อนเหรอ
แม่นนะว่ามันแล่นมานี่มันต้องอยู่ในนี่ค่ะเลยแม่ยกขึ้นได้แม่
ออกมาลูกมาพอแล้ว
นะ
เห็นไหมไม่เห็นมีอะไรเลย โอ้ยโอ้ยโอ้ยขังแม่กับลูกมันเอาไว้ได้หันนะ แล้วที่นี่ให้อีแว่นหา
อืม แม่นละคืองงแต่ว่ามันมานี่แล้วมันหันเนี่ยแว่นเห็นอยู่เนี่ยโอ้ยโอ้ยมันไปทางคนคักๆเลยโอ้ยโอ้ยโอ้ยยังไงวะ
ไม่มีหรอก
มันเป็นเงาเงา
มันเป็นเงามัน มันได้ยินเสียงยาย เช็ดเตาแก๊สมันก็มา
เป็นอะไร
แม่เด็ก ไม่รักลูกเหรอ
อืม ดีแค่แค่บ่อยากให้มันเฮ็ดน่ะดีสั่งสอนมันบ่ได้บ่มัน
ไม่มีหรอกลูกปะไปกินขนมกับยายยายมีขนมหรือเปล่าไปดูดิ
แม่นก็สิขุดเอาให้มันจนได้เลยล่ะแม่นว่ามันอยู่ในนี่คักๆเลยป้าป้านี่เว้ย มันต้องอยู่ในนี่คักๆเลย
อะไรล่ะ ฝนยิ่งตกออกไปทำไมมันไม่มีหรอกมันจะออกมาได้ยังไงลูก ตกบ่อน้ำเด้อออกมาเด้อ โอ้ก็จะไปชิงกระช่องอ่ะป๊าป๊าละโอ้ ชิงกระช่องตรงนี้ดีกว่าละโอ้เก่งจังเลยละโอ้ มันอยู่ไหนลูกมันไม่มี ห้องอยู่ผู้เดียวบาดเหนียว โอ้ยมันไม่มีหรอก
แม่นว่ามันอยู่ในนี่
โอ้ยอย่าไปกัดของยาย
แต่ว่ามันอยู่ในนี้
มันแสดงว่ามันต้องเห็นด้วยนี่ปกติไม่เห็นก็ไปแล้ว เฮ้ยสองแม่ลูกอะอย่าไปเข้าป่าแล้วลูกเด้อ โอ้ไปชิงกระชอง มามามาโอ้ย ฝนก็ตกน้ำก็จะท่วมหรือเปล่าก็ไม่รู้ เฮ้ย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  เอาแม่ยกขึ้นให้มันหายแคลงใจหน่อย หนู ระวังนะเอาเอาคักๆบัดนี้มีบ่หนูน่ะ มีบ่ เห็นสิมีหยังจักโตเลย
มีไหม
มีหรือบ่เฮ้ย
ไฟฉายส่อง
ไม่มี
มีขี้ฝุ่นไหม
ไม่มี
อ๋อ
เอาลงเลยแม่ไม่มีแล้ว ไม่มีเห็นไหมลูกมันไม่มีแล้วปะ
โอเค
ไม่แว่นว่ามันอยู่ในนี่อะแว่นเห็นมันแล่นเข้าไปอยู่
โอ้ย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 ไม่เอาแล้วมันจะพังแล้วนั่น แม่ <laughs> ยายตีอยู่เด้อ ยายมาเออมันมันบ่มีเว้ย
แว่นเห็นนะแว่นเห็นอยู่นี่โอ้ย ป้าป้าบ่ฮู้เรื่องเลยหึ
มีตอนไปสมทบ
หืม หืมหืมมันวิ่งไปไหนแล้วโอ้โหโอ้โหโอ้โห
มันมีหยังอยู่นี่มาเห็นมีหยังจักโตเลยเห็นเฮ็ดอยู่นี่แตะโดนแล้วอะแว่นนะ อย่าสิมายุ่งนะพี่ตังเห็นมันนี่มันอยู่ในนี่นี่มันอยู่ในช่องแคบๆนี่ล่ะหนูตัวน้อย
โอ้ยอย่าไปกัดของยาย ยายเรียกมันแม่ ไอ้แว่นอย่าไปกัดของยายยังวะ ไปไปกินขนมปิดไฟเลยแม่ ฮึยังน้อบาทนี่ข้างนี้เห็นหรอบาทเนี้ย เห็นนังหรอบาทเนี้ย ไปกินนมกินนมกินนมน่ะแม่สั่นขนมแล้ว
แว่นเห็นนะแว่นบ่หนีเลย
โอ้ยอีหยังดอกเว้ยเฮ้ยบักอ้วนมึงทำอะไรอย่างนั้นมันจะออกได้ไหมนั่น หืม หืมเฮ้ยมีจริงเหรอ บักอ้วนมึงหลอกตัวเองอะ ไม่มีหรอกหนูอะไรจะมาอยู่นี่ยายเช็ดนั่นเฉยมันก็เสียงดังแล้วมันก็เลยมาหาตี
อย่า
ที่เดิม
โอ้ย โอ้ยโอ้ยละเงือดคนในบัดทีนี้ ไม่มีออกมาออกมา โอ้ยแบนเอ้ย แม่ดิกมันจะสายแก๊สมันจะหลุดลูกออกมา เออปิดไฟแล้วแม่ปิดไฟแล้ว ไม่เห็นมีอะไรเลยไปดีกว่าเฮ้ยไปแล้วเด้อไปแล้วเด้อ โอ้ยอีอ้วนนั่นมันไม่ล้มเลิกเลย
ตังก็ว่าเห็นอีหยังสักอย่างหนึ่งอ่ะอีแว่นมันเห็นอีหยังของมันน่ะบ่ฮู้โอ้ย มันน่ะมั่วอีหลีเด้อีใส่แว่นตานั่นน่ะ
มันแสดงว่ามันต้องเห็นนั่นนี่อีอ้วนนี่ ตกใจเจ้าของ
ตัวประกำ
ตกใจกันเองเหรอนี่ โอ้ยแว่นเอ้ย
ที่ตามไปมองอยู่ต้องมามั้ง
เตาแก๊สยายขูดหมดแล้วลูกมามามา
ปะ ปะพี่แว่นปะ
ไป ไปไปไป ไปกินขนมกับยายหน่อยเร็วๆยายจะมีขนมปลอบใจในระหว่างหาหนูไม่เจอเลยแล้วลูกไป โอ้ก็ไม่เห็นอะไรเลยเหรอโอ้ไม่เห็นมีอะไรสักอย่างเลยพี่ว่าละมั่วจริงๆเลยอ่ะ พาโอ้ทำอะไรของ
มาไม่ต้องวิ่งหรอก
พี่แว่นก็ไม่รู้
มาออกมาพี่หนม
ไปแม่ โอ้อื้ออือนะ
แม่นี่ยายมันอยู่นี่อีหลีอะแม่นเห็นอะแม่นเห็นอะ
ฮึ ระหว่างขนมกับหนูใครจะเอาขนมใครจะเอาหนู
แม่นก็สิเอาหนูให้ยายให้ได้เลยอะแม่นน่ะ แม่นงงอยู่นะแม่นเห็นมันอยู่ในนี่อะ
รู้จักมันเดี๋ยวมันก็เลิกเอง
หนีจากมันไปเราหนีจากมันดีกว่า มาริโอเอาหนมปะลูก
ไม่อาบน้ำปะ มันก็มันรู้
มันมาลมเลิกหรอกขั้นมันได้หาอะไรอีวันน่ะ ฮือตาตามา
ไปไปเด้อ
พะแว่น
ไม่มีหรอก
หนูอยู่ใส่เดี๋ยวนี้
นะ
อยู่ในหันบ่มี มันก็อยู่ในนี่อะนี่ว่าแม่นเห็นอยู่ก็ยังว่าแม่นเห็นเนาะแม่
โอ้ มันไม่มีหรอกแว่น มันได้กินบ่เหรอ ปะปะสิพาไปเบิ่งน้ำมูลปะ ว่าเฮาสิได้อพยพบ่ปะฮึยายปิดไฟละ อืม
ยายปิดไฟแล้วยายปิดให้หยังมันสิเห็นหนูซะบ่บัดทีนี้โอ้ย ยังว่าแว่นเห็นโอ้ยยายปิดเบิดเลยบัดนี้เหนียว เอาหนีดีกว่าเฮา ไปหาแม่ดิกดีกว่า น้องแม่ดิกเนาะยายปิดไฟลัดเฮาแล้ว <laughs> ตังก็บ่เห็นอีหยังจักกะโตหนึ่งอะกินก็บ่มีอะมันหาอิหยังของมันล่ะบ่รู้โอ้ยคือมืดแต่เฮา
ไม่ล้มเลิกเด้อ อืม มาดูพี่ตังดีกว่า ว่านะมันมั่วเห็นมีหนู
สักกะตัวเดียว เนาะตังเนาะ ตังก็ว่าจั่งซั้นน่ะมันบ่มีก็หาเนาะเอ้าพวกผีบ้า <laughs> พวกผีบ้าเห็นบ่ยายปิดไฟหนีจากเลยตังก็พลอยมืดไปนำ <laughs> เออเห็นตังแล้วบัดเนี้ย
ไปไหนแล้ว พี่กะโอ้ไม่ยืนขึ้นนะลูก มาเร็วๆพอแล้วลูกมา ไม่ฮื้อหรอกไม่มี นู่นนู่นนู่นไปตะคุบนกหนูนกนกนก พี่แวน พูดไม่รู้เรื่องไปดีกว่าไปอาบน้ำแล้วเด้อบ๊ายบาย เดี๋ยวเจอหนูจะมาถ่ายให้ดูนะครับสวัสดีครับ
แม่น